จะแม่นเจ้าท่านสมัยข้างนอกหมอเหมือนเนาะ
โอ้ยใส่กับโบแบนไฟแล้วครับ เสียหยังแต่ละ
ขอเสียงไปด้วยเลย
เบิ่งบรรยากาศครับ
เจ้ยเจ้ย
รวมพลชน
ใกล้เลยใกล้เวลาสิ
รวมพลชน
ท่านผู้ว่ามาแล้วนี่ขอสนุกจะสองผลงานเพลงก่อน
คนเผ่า
อ้าวยาวๆหนาบนครับก่อนที่จะเข้าสู่พิธีเปิดครับบนบั้งไฟบนแดนหกบุญอีกอย่างอีก
เอาบุญในท้องสักวัน เจ้าไปบุญอื่นห้อง เชิญพี่เชิญน้องชาวภาคอีสานครับ
มาเบิ่งบรรยากาศ
ร่วมประเพณีบุญบั้งไฟ
ไปแล้วกันครับหนาบนครับลุนออกมาหนาบน
ตอนนี้ ห่างหายไปหลายปีแล้วนะครับก็ได้มีงานบุญบั้งไฟเกิดขึ้นทอดบรรยากาศเก่าๆอยู่ นะครับ ขณะนี้โจยี่ก็จะได้นำมาสืบทอดเจตนาประเพณีวัฒนธรรมของภาคอีสานประเพณีบุญบั้งไฟบุญเดือนหกให้คงอยู่กับพี่น้องภาคอีสานตลอดไปเอามาม่วนกันครับพี่น้องครับ เฮ้เฮ้ เอามาน้ำกันได้